สวัสดีค่ะ พวกเราคณะลำตัดโรงเรียนบรรณโศภิษฐ์วันนี้พวกเราเป็นที่ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาแสดงเพลงพื้นบ้านของชาวภาคกลาง โดยผ่านเพลงลำตัด ซึ่งเพลงลำตัดถือว่าเป็นเพลงไหว้ครู เพราะว่าครูได้ให้ความรู้แก่เรา ลำดับต่อไปขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ พร้อมไหมจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลาย ลำตัดโบราณเราสืบสานกันด้วยใจ ลำตัดโบราณเราสืบสานกันด้วยใจ ร่วมกันอนุรักษ์คุณค่าเอ้ยร่วมกันอนุรักษ์คุณค่าศิลปะนานาตามภาษาเด็กไทยเป็นผู้ ลำตัดโบราณเราสืบสานกันด้วยใจ ลำตัดโบราณเราสืบสานกันด้วยใจ ร่วมกันอนุรักษ์คุณค่าเอ้ยร่วมกันอนุรักษ์คุณค่าศิลปะนานาตามภาษาเด็กไทย ประนมหัตถ์กล่าวกลอนกล่าวอ่อนวาที ร่วมอนุรักษ์ของดี ที่เรามีมากมาย เป็นศิลปะการร้องตามทำนองลำตัด เด็กรุ่นใหม่ควรหัด ให้สันทัดของไทย ขอเชิญเยาวชน มาช่วยกันดนกลอนสด เป็นลำตัดตามแบบบท ไปตามกฎคันไล รวมอนุรักษ์ของไทย เอาไว้ให้ลูกหลาน ว่าคนไทยนี้เชี่ยวชาญ ช่วยกันสืบสานศิลป์ไทยพอ ลำตัดโบราณเราสืบสานกันด้วยใจ ลำตัดโบราณเราสืบสานกันด้วยใจ ร่วมกันอนุรักษ์คุณค่า ร่วมกันอนุรักษ์คุณค่าศิลปะนานาตามภาษาเด็กไทย ก็จบกันแล้วนะคะเพลงลำตัดลำดับต่อไปขอเชิญแม่นิรวันกับแม่ปัทมวันมาช่วยกันร้องเพลงฉ่อยหน่อยเร็ว ขอบใจแม่เวนิกากับแม่ สงกรานต์มากนะจ๊ะที่มาช่วยกันร้องเพลงลำตัดต่อไปเราจะมาฉ่อยกันนะจ๊ะ พร้อมไหมจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลาย ท่านผู้ชมพร้อมไหมจ๊ะ พร้อมค่ะ จ้าเอิงเอยจ้าเอิงเอยสวัสดีจ้าสวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดี เจอกันวันนี้แสนสุขใจมาฟังเพลงลำตัดช่อยเกี่ยวข้าวมาฟังเพลงลำตัดช่อยเกี่ยวข้าว มีทุกเรื่องราวนะจะบอกให้ เป็นคณะลำตัดบรรณโสภิตเป็นคณะลำตัดบรรณโสภิตพวกเราช่วยคิดช่วยแก้ไข เรามาวันนี้ช่วยคลายเหงา เรามาวันนี้ช่วยคลายเหงา ให้ลืมเรื่องเศร้าหัวเราะได้ เป็นคณะลำตัดรุ่นเยาวชน เป็นคณะลำตัดรุ่นเยาวชน กำลังฝึกฝนและให้ก้าวไกลพ่อแม่พี่น้องโปรดรับฟัง พ่อแม่พี่น้องโปรดรับฟัง ช่วยกันปลูกฝังศิลปะไทย เกี่ยวนะแม่เกี่ยวชะ เกี่ยวนะแม่เกี่ยวบัวแม่และเดียวเดียวเกี่ยวจะเกี่ยวก้อยเอ้ยเออเออเออเอยจะเออเอยจะเออเอย
ที่หวังฝากกายด้วยหมายจะคิด แม่ยอดชีวิต แม่ชื่นชีวา แม่อย่าอายเอียง อย่าเลี่ยงอย่าหลบ พี่หวังจะพบ
แม่แม่แม่พอกับตีฉันรู้นะคิดอะไรอยู่
คิดอะไรเลยจ๊ะ
จีบฉันละสิ
เคยส่องกระจกไหม
เคย
แน่นะ
แน่สิ
งั้นเรามาเกี่ยวข้าวต่อกันดีกว่า
ได้ยินสำเนียงส่งเสียงแต่ไกล นะพ่อปลาไหล ขยับออกมา มาช่วยกันคิด ที่คิดแก้ไข ฉันไม่เข้าใจ เรื่องการทำนา ถ้าเราร่วมกัน สร้างสรรค์ดีข้าวของเราดี จะดีหนักหนา อย่ามัวรำไร จงไขวาจา อย่ามัวรำไร จงไขวาจา เสียกันเถิดนะ นะพวกเราเอ่ย
ก่อนจะจากกันไปนะจ๊ะก็อยากจะขออวยพรให้พ่อพ่อแม่แม่และท่านผู้ชมนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ คนที่ยังไม่มีแฟนนะคะ ก็ขอให้มีแฟนกันนะจ๊ะ จะร้องแล้วนะ เอาจริงๆแล้วนะ เอาจริงๆแล้วนะ เอ้ยลืมตัว เออเออเอ ย ข้า ให้เชียบเชียบก่อนจากลาจรอวยพรทุกท่านให้อยู่สุขสำราญข้า ให้ปลอดภัยเชียบเชียบมีเงินไหลนองมีทองไหลหลากจะรู้ทุกข์รู้ยากข้า ให้เจ็บภัยเชียบเชียบให้อายุวันนะให้สุขะมีพลังให้สุขที่มีสตางค์ข้า ให้เหลือใช้เชียบเชียบเดินทางทุกที่ก็ขอให้มีแต่ความสุขพบแต่ความสนุกข้า ให้แจ่มใส เชียบเชียบก้าวหน้าในการงานเบิกบานในชีวิตสบายกายสบายจิต ข้า ให้ตลอดไป เชียบเชียบคือสิ่งใดได้สมตามอารมณ์ตั้งใจได้พบแต่คนรักอุปสรรคแพ้ภัยได้พบแต่คนรักอุปสรรคแพ้ภัยมีแต่ความชื่นใจชั่วกาลเอ่ย ยอดรักขอลาก่อนแล้วขาดแคล้วล้างลาจากกันเธอไม่ใช่คู่ฉันต้องลาลาลาละพ้องจ้ะ ต้องลาลาลาละพ้องจ้ะ ยอดรักขอลาก่อนแล้วขาดแคล้วล้างลาจากกัน เธอไม่ใช่คู่ฉัน เธอไม่ใช่คู่ฉันต้องลาลาลาละพ้องจ้ะ ต้องลาลาลาละพ้องจ้ะ ลาลา ลาลา ลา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  ก็จบไปแล้วนะคะ การแสดงคณะลำตัดโรงเรียนบรรณโศภิษฐ์นะคะ พวกเราก็อยากจะขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเราไว้นะคะ ให้อยู่คู่คนไทยตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ